สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนน้ำน้องกุ้ง crayfish กันนะ ก็คือจะเห็นว่ามันสกปรกมากนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาเปลี่ยนน้ำให้น้องกันก็คือมีลูกน้ำด้วย เนี่ยดูดิ ไปเพราะฉะนั้นเราก็ไปเปลี่ยนน้ำกันเลยนะทุกคน ก็คือวิธีการเปลี่ยนน้ำก็คือง่ายมากๆนะทุกคน ก็แค่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกัน อย่างแรกก็คือเดี๋ยวเราจะเอาน้ำใส่ถังอันนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้กุ้งพักอยู่ในนี้ก่อนเนาะ ก็เปิดน้ำลงไปเลย ไม่ต้องเยอะมากนะทุกคนประมาณนี้พอนะ แล้วเราก็มาจับกุ้ง ลงไปเลย นี่เดี๋ยวดูวิธีการจับกุ้งนะทุกคน ก็คือคลิปนี้ได้หลายอย่างมากนะ จะบอกให้ อ่ะวิธีการจับกุ้งก็คือให้ทุกคนอะ จับไปที่ตรงเนี้ย ของกุ้งเห็นปะนี่ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะแล้วก็จับไปเลยอย่างนี้นี่เราก็จะได้มาแบบนี้เลย แล้วกุ้งเขาก็ไม่สามารถหนีบเราได้นะนี่ ตัวนี้น่าจะเป็นอ๋อตัวนี้เป็นตัวผู้นะทุกคนเป็นสีส้มนะจ๊ะเป็นสีส้มออกแดงๆนี่โอเค น้องก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะคะ ต่อไปก็ เราจะเอา ไอของตกแต่งตรงนี้ออกเนาะไปไว้กับน้องก่อนนะคะ สวยงาม โอเค แล้วก็จะเทน้ำอันนี้ทิ้งไปเลย โอเค ต่อไปเราก็จะมาถูนะคะ ก็เดี๋ยวเราขอไปเอาอุปกรณ์มาก่อนเนาะเราก็จะใช้เป็นอันนี้นะทุกคน ก็ เอาไปล้างก่อนนะ เพราะว่า น้องก็คือใช้มาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ทุกคนเราก็จะได้มาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาล้างกันก่อนเนาะ เปิดก๊อกแอป อ่ะเรียบร้อยก็จะล้างน้องเลย ถูๆนิดนึง โอเคเรียบร้อย แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะทุกคน แค่นี้พอ แล้วก็ถูเลย ก็คือกล้องมันอาจจะสั่นนิดหน่อยนะทุกคนเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าก็คือที่ตั้งกล้องเราหายนะคะ ก็ แบบว่า กล้องมันอาจจะสั่นนิดนึงถ้าหาเจอแล้วกล้องก็อาจจะดีขึ้นนะคะ ก็ นะ อาจจะแบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ดูเจ้ากุ้งสิ มันเดินวนน่ะ งง บ้านใหม่บ้านใหม่ ไม่ชิน เดี๋ยวขอไปเอาที่ตั้งกล้องมาก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไปหาให้ มุมกล้องมันอาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะทุกคน อ่ะ โอเค แล้วก็จะมาถูกันเลยนะจ๊ะ แล้วก็ถูให้มันสะอาดไปเลย มันอาจจะไม่ได้ออกหมดเนาะ เพราะว่ามันเป็นคราบไปแล้วอะบางตรงอะไรเงี้ย โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วก็เทน้ำทิ้งไปเลย แล้วก็มาใส่น้ำให้กุ้งกันต่อเลย นี่นะจ๊ะ เปิดก๊อก อ่ะ ก็ใส่ไปเลยไม่ต้องเยอะมากทุกคน เพราะว่าอันเนี้ยเราไม่ได้ใส่เครื่องทำออกซิเจนเนาะ น้องอาจจะแบบว่าตุ๋ยได้เนาะ อ่ะ โอเค เราก็ใส่ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับกล้องให้ดูนะคะ ค่ะ ใส่ประมาณนี้ไม่ต้องเยอะมากเนาะ ต่อไปเราก็เอาของตกแต่งมาเลยเนาะ แล้วก็ล้างๆให้สะอาดนิดนึง อ่ะ แล้วก็วางไปเลย แล้วก็จับกุ้งนะจ๊ะ อุ๊ย ดีดแม่ ดีดนิน ดีดนิน อู้ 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 อึ๊บ อ่ะ โอ้ยเบะ ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ อ่ะ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็เทน้ำอันนี้ทิ้งไปเลยที่เราใส่เอาไว้ แล้วก็เก็บ อ่ะ โอเค เราก็จะยกน้องไปไว้ข้างล่างกันนะทุกคน
ก็คือทุกคนจะเห็นตรงนี้แน่เลย นี่นะ สุด ถ้าสุดแล้วมันก็จะประมาณ
เสร็จแล้วทุกคน
ถ้าสุดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวขอเวลาไปทำ
ก็จะประมาณนี้นะทุกคน คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ